สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆ คุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะที่หารถกระบะ 4 ประตูใช้งานอยู่นะครับ คันนี้สวยมากๆ รถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ซื้อเงินสดจากศูนย์เลยคันนี้ขอย้ำเลยนะ ซื้อเงินสดจากศูนย์เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะนำเสนอคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Vigo 4 ประตูเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัว E ปี 2005 นะ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ราคา 259,000 บาทนะครับ ย้ำเลยมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับสีเดิมบางทั้งคัน ซื้อเงินสดจากศูนย์เลยมาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ สำหรับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะสีสันสวยงามเลยสีเดิมๆเลยน็อตไม่เคยขยับเลยนะ 4 ประตูเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ไมล์แท้วิ่งน้อยภายในสวยสะอาดมากๆเลยนะ กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นหนาวเพลงเพราะเลยนะครับ นี่สภาพเดิมๆเลยนะ ซื้อเงินสดจากศูนย์นะ ขอย้ำนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ หน้าหลังเดิมๆเครื่องดีมากๆเลยนะครับ นี่สภาพภายในนะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่ได้ roll bar ด้วยนะตัวนี้ก็หลายตังค์แล้ว 3,000 กว่าบาทแล้วนะ สีสันสวยงามหน้าหลังเดิมๆเลยนะครับ Toyota Hilux Vigo นะ นะครับ นี่นะตัวเป็นตัว E นะ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เดี๋ยวดูท้ายเลยนะ นี่สภาพท้ายนะเดิมๆจริงๆคันนี้รับประกันไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลยนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์สวยนะเดี๋ยวดูพื้นนะ ดูพื้นกระบะนะครับ นี่สภาพพื้นนะ เดิมๆจริงๆคันนี้สภาพ1 ใน 100เลยนะครับอ้าวหน้าหลังเดิมช่วงล่างดีมากๆคัสซีสวยนะครับ ได้4ประตูด้วยนะ ใครที่หารถยนต์4ประตูใช้งานอยู่นะครับ ขอแนะนำเลยนะคันนี้ Toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ 4 ประตู เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ หน้าหลังเดิมๆไมล์แท้วิ่งน้อยอ่ะจะซูมเลขไมล์ด้วยนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะ สวยมากๆคันนี้คุ้มกับราคาสภาพ1 ใน 100เลยนะครับ Toyota Hilux Vigo ปี 05 นะ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องนะ สภาพนี้หายากมากนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงจริงๆ ที่สำคัญซื้อเงินสดจากศูนย์เลยนะ นะครับ นี่เสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์นะ นี่ซุ้มซอกเสาเดิมคานหน้าเดิมนะนี่ LR อยู่ครบเลย R อยู่ครบนะนี่เลขคานหน้านะเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆเลยนะครับ เพจเดิมL นะ นี่นะครับซุ้มซอกเสาเดิมเอาซูมเพจให้ด้วยนะนี่เพจเดิมแท้ๆเลยนะครับปี 2005 นะนี่รถฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยจริงๆนะครับรับประกันเลยฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนอยู่เหมือนเดิมเลยออกมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนี่สภาพนะดูแส้นะครับ ควันอายไม่มีเลยนะครับสภาพนี้หายห่วงเลยนะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องดีมากๆ นะครับมา สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหารถ4ประตูใช้งานอยู่นะราคาเบาๆด้วยคันนี้มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับสีเดิมทั้งคันซื้อเงินสดจากศูนย์นะสำหรับ Toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ 2.5 4 ประตูนะตัว E นะครับปี 2005 เราขายอยู่ที่ราคาเงินสดนะ 259,000 บาทนะครับสภาพ1ใน100เลยขอย้ำ1ใน100นะจะได้สภาพแบบนี้นะครับอ้าวสำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะครับโทรมาสอบถามได้เลย ที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับหรือใครสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านได้เลยนะครับร้านเราสังเกตง่ายนะติดถนนใหญ่นะครับอ้าวลูกค้าต่างจังหวัดเดินทางมาเดี๋ยวเราไปรับที่บขส.นะนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินนะครับสำหรับจ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ